ตลาดยรรยงนะคะเป็นตลาดมือสองที่ใหญ่ที่สุดในหาดใหญ่เรามี mission กับตลาดยรรยงแห่งนี้นะคะนั่นก็คือสามร้อยบาท เราจะซื้อเสื้อผ้าในธีมเกาหลีนะทุกคนที่ตลาดยรรยงแห่งนี้ใช้เงินแค่สามร้อยบาทและเราจะให้ได้ครบทั้งเสื้อกระเป๋ารองเท้ากางเกงหมวกใช่หมวกเราจะต้องเดินกี่วันถึงจะ ครบไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ค่ะ
ไม่ใส่ถุงไม่ได้นะเดี๋ยวลูกหลงนะ
แหมคนละถุง
ครับ
ว้าสิบบาท แล้วก็ตรงนู้นห้าบาทแถบ่วะไนกี้แถแถหมดเลยเด้อ สวัสดีค่ะแอนหนูรัสยา เสียงไม่มาวันนี้ทุกคนแอนอยู่ที่ตลาดยรรยง ตลาดยรรยงนะคะเป็นตลาดมือสองที่ใหญ่ที่สุดในหาดใหญ่ วันนี้ทุกคนเราจะมาช้อปปิ้งที่ตลาดยรรยงกันทุกคนรู้อยู่แล้วว่าของมือสองเป็นยังไงเป็นของที่จะมีอะไรกลับมาด้วยหรือเปล่า มีแน่ๆค่ะ มีอะไรกลับมานั่นคือความถูกนั่นเองของมือสองนะคะสิ่งสำคัญเลยคือความถูกวันนี้ทุกคนเรามี mission กับตลาดยรรยงแห่งนี้นะคะนั่นก็คือคือ สามร้อยบาท เงินสามร้อยบาทนี้นะคะทุกคนแน่นอนวันนี้เราไปช้อปปิ้งธรรมดาไม่ได้เราต้องมี mission mission ของเราก็คือช้อปปิ้งเสื้อผ้านะคะวันนี้จะมาในธีมของเกาหลีเราจะซื้อเสื้อผ้าในธีมเกาหลีนะทุกคนที่ตลาดยรรยงแห่งนี้เราจะใช้เงินแค่สามร้อยบาทและเราจะให้ได้ครบทั้งเสื้อกระเป๋ารองเท้ากางเกงเสื้อคลุมอะไรอีกนะหมวกหมวกใช่หมวก เงินสามร้อยบาทนะทุกคนมาดูว่าเราจะได้ธีมเกาหลีไหมปัญหาของตลาดมือสองเนี่ยนอกจากถูกไม่ใช่ปัญหาถูกเนี่ยเป็นข้อดีแต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องไปตายเอาดาบหน้านั่นหมายถึงเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเราจะไปเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้รู้ว่าเราจะได้เป็นในแนวของน่ารักเซ็กซี่เท่หรืออะไรอย่างงี้นะไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเราจะให้คงในธีมเกาหลีซึ่งจะต้องมีหกอย่างที่ต้องซื้อที่บอกไปเมื่อกี้มาดูกันว่าจะได้ครบอย่างที่เราตั้งใจไว้ในงบสามร้อยบาทหรือเปล่า ไปดูกันเลย ตอนนี้อยู่ในตลาดแล้วนะคะซึ่งบอกก่อนว่าที่เนี่ยมีสองฤดูนะทุกคน ฤดูร้อนกับฤดูฝน เราจะต้องมาพบเจอด้วยตัวเองว่าเราจะได้ฤดูไหนร้อนก็คือร้อนไปเลยแล้วก็ฝนก็คือเปียกเลยนะคะแต่ตอนนี้โชคดีที่ฝนเพิ่งหยุดตกแต่เราก็จะได้ความ แล้วก็ปัญญาปัญหาอีกอย่างคือมันใหญ่มากเราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเดินกี่วันถึงจะ ครบเฮ้ยเจอเจอเสื้อนี่เจอเสื้อ ที่เนี่ยมีครบเลยนะทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าคือของกินของใช้มีครบแต่ของกินอ่ะมันไม่ใช่ของมือสองนะ ว่าพอเราจะเอาของมือสองเป็นของกินได้ยังไงก็คือมีหมดทุกอย่างทั้งเสื้อผ้ารองเท้าอุปกรณ์การครัวอะไรประมาณนี้คือเฟอร์นิเจอร์คือครบอะทุกคนแต่มันเป็นของมือสองนั่นเองนะคะคนเยอะมากาก
เยอะ
แล้วก็เวลาเดินเราก็ต้องดูทางดีๆไม่งั้นเราจะตกไปในดวงจันทร์หลุมอะไรต่างๆคือเยอะมาก กระโดดน้ำ ปัญหาคือเราไม่มี reference เลยนะทุกคนก็คือตันมากวันนี้คือเดินเดินมั่วเจอหมวกแล้วทุกคนร้านนี้แหละใหญ่ดี ไปเริ่มเลย เฮ้ยเหมือนหมวกที่มีเลยที่บ้านแท้ปะวะไนกี้แท้แท้หมดเลยเด้อแต่ฝั่งนี้มันใบละร้อยนะทุกคนไม่ได้เรามีงบแค่สามร้อยถ้าซื้อหมวกร้อยหนึ่งคือจบจบเลยจบชีวิตยี่สิบ ดูยี่สิบก่อน วิ่งได้เท่าอายแชโดว์ที่ตาเราหรือเปล่าอยากได้หมวกสีแดงอะ ทัวร์จีน เห็นก็ต้องจับอะเลือกยากจังความที่มันเยอะมากอะนะทุกคนมันก็จะ มันเลือกยากมากจ้า ใบนี้สวยอยู่เด้อทุกคน เกาหลีปะวะ ชอบเนี่ย
มองไม่ละเหมือนหมวกอันนั้นเลยอ่ะ
เบสบอลแต่มันเลอะแล้วอะข้างในแต่ชอบเลขอะเหมือนเหมือนเลขเสื้อที่บ้านเลยอะเดี๋ยวใส่ให้ทุกคนดูมันเลอะยี่สิบเองเหรอ
ไม่ใช่จำได้แล้วเสื้อสีขาวปะ
กับอันนี้
เอาสองใบ
สามร้อยเดี๋ยวไม่พอ
เก้าสีก็ได้เพราะว่ามันแมทกับอันนี้ก็ได้ไง
แต่ข้างในมันเลอะแล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
เลอะเยอะไหม อ๋อคือซักออก
โอเคเขาบอกว่าซักออกเอานี้ทุกคนชอบเลขเก้าสิบสี่เพราะว่าไม่รู้ทำอะไรบังเอิญก็เป็นเก้าสิบสี่ตลอดแต่ซื้อหวยไม่ถูกนะไม่ต้องซื้อนะดูฝั่งนี้ดีกว่าเฮ้ยอันนี้ <laughs> เดือนนี้นะคะจะใส่สีม่วงทั้งเดือนเลยแค่หมวกนะทุกคนเวลาผ่านไปชั่วโมงนึงแล้ว <laughs> แค่หมวกเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องมีเวลาประมาณปีหนึ่งถึงจะเดินที่นี่หมดตอนนี้แหละเนาะอันนี้ค่ะมันเปิดวันจันทร์ด้วยเหรอพี่
ตอนนี้ไม่เปิดแล้ว ยุบแล้ว
ยุบ
จ้า
<laughs> ตอนนี้คือเหลือแค่วันอังคาร
วันอังคารศุกร์เสาร์เหมือนเดิม
โอเคหกโมงถึงเที่ยงเนาะ
หรือว่าจะมาตั้งแต่ห้าห้าโมงเช้า
เออมันมันเมื่อก่อนน่ะได้
มาทำอะไร
ใช่ไหมคะตั้งตลาด
ไม่ตอนนี้เขาปิดเขาไม่ให้เข้า
ก็ไม่เข้า
เขาให้เข้าหกโมงขึ้นไปนะทุกคน
โควิดมันน่ากลัว
หมัน รู้จักไหมใครรู้ว่าหมันแปลว่าอะไรคอมเมนต์ขอบคุณค่ะ ยี่สิบบาทชึงชึงสามร้อยลบยี่สิบ
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบ
ผิดค่ะ
สองร้อยแปดสิบอ่ะนะคะโง่คณิตกันหมดเฮ้ยกางเกงเห็นกางเกงตัวนั้นปะ แอนกะจะไม่ซื้อกางเกงยีนนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงเนี้ยน้ำหนักขึ้นลงขึ้นลงตลอดเราสามารถ street ได้ปะหมวก street แล้วเราก็คงต้องไปแนว street อันนี้เท่าไหร่นะตัวละสี่สิบ สี่สิบแพงปะอ๋อ
สี่สิบก็ได้อยู่แหละ
มือสองนะทุกคนราคาจะต้องหลักสิบซึ่งยี่สิบคือเลิศยี่สิบคือดีเพราะฉะนั้นเราเอาจะจะเอาราคายี่สิบให้ได้ก่อนเปลี่ยนได้ปะเปลี่ยนเป็นเราหกอย่างไงหกหกสองสิบสองร้อยยี่เปลี่ยนเป็นไม่เกินร้อยยี่ทุกอย่างจะต้องยี่สิบบาทตายปะ
ตาย
ตายแน่ไม่ได้กลับไปสามร้อยเหมือนเดิม ร้อยว่ะเกินเกินงบทำไมทำไมเสื้อผ้าล่มร้อยบาทหมดเลยวะ
เขาคัดแล้ว เขาซักมาแล้วไง ถ้าเกิดว่าเป็นกองมึงเห็นเป็นกองตรงนั้นไหมอะ
อ๋อ ปัญหาคือไม่อยากซื้อในกองเพราะอะไร คนที่จะซื้อในกองได้นะทุกคนจะต้องจะต้องมีตาทิพย์เว้ย คือจะต้องเห็น คือเสื้อผ้าที่อยู่ในกองอ่ะ มันจะไม่สวย แต่เราต้องเอาออกมา แล้วเราจะเห็นว่ามันสวย ซึ่งแอนอ่ะดูไม่เป็นว่าอันไหนสวยอันไหนไม่สวยนะคะ เสื้อ มันควรจะเป็นเสื้อยืดปะ
คือจะเน้นสีม่วง
เออ เป็นบ้าอะไรกับสีม่วงก็ไม่รู้ ม่วงไปหมด ม่วงเก่งช่วงเนี้ย เจอตัวหนึ่งในนู้นต้องเข้าไป ตัวนี้มีซิป
เดินเลย
อ๋อมันลดตรงนี้ เท่าไหร่นะแปดสิบถ้าแปดสิบเหลือสองร้อยเลยนะเว้ย
ไป
แค่กางเกงอ่ะ เออแต่มันเลิศอ่ะ มันมีซิปอ่ะทุกคน คุ้มค่าปะ
คุ้มค่า
ไป ขอบคุณค่ะตึงแปดสิบบาทไปแล้ว เหลือสองร้อย สองร้อยจะต้องให้ได้ทั้งเสื้อกระเป๋ารองเท้าเสื้อคลุม ถูกต้องแล้ว ไปต่อกันที่เสื้อ เสื้อเนี่ยต้องยี่สิบบาทเท่านั้น ตัวนี้ คาวาอี้ ใส่ไปเกาหลี แต่เราอยู่ไทยไงแต่จะเป็นลมตายได้นะคะ ในกอง สิบบาท แล้วก็ตรงนู้นห้าบาท ว้า เออ ตัวสิบบาททุกคน ป้ายมันก็อาจจะ คือมันเป็นแนวแหละ เป็นสไตล์แหละ ไม่พูดไม่ได้ขาด <laughs> เราพาคนที่ช่ำชองในเรื่องของตลาดยรรยงมา เพราะว่าแอนเป็นคนตามไม่ถึงจริงๆ ที่จะดูของในกองได้ดีนะคะ นี่ มือเลือกของเรา เฮ้ย เออเออตัวนี้ดีว่ะ สิบบาท สิบบาทชินจ๊ะ ซิปดีเปล่า
ดี
ได้ปะ
แบบ
ของเดฟฟี่เดฟเดเดไอเดฟอี
เราต้องมาหาราคา
เรียบร้อย เข้าไปอยู่ในกองผ้าเรียบร้อยแล้ว
One. Tomorrow.
ยังอยู่ในกองผ้าเหมือนเดิม บูดาเปสต์ปะ ใช่เลยปะแอนเคยเจอพี่อุ๋ยด้วยนะ แนบรูป พี่อุ๋ยน่ารักมาก เป็นไลฟ์โค้ชอีกคนหนึ่งที่ดี แรปก็เก่งดีไปหมด ได้แล้วเอาตัวนี้แหละ ไปจ่ายเงินกัน ปัญหาคือทางเดิน ไปยังไงวะ
ต้องเหยียบ
กระโดด ถ้าคว่ำก็ โทษค่ะ ขอโทษค่ะ เอาตัวนี้ค่ะ ตอนนี้อยู่ในร้านรองเท้าแล้วเจ้าคู่นี้น่ารัก คู่นี้ก็น่ารักนะ เฮ้ย คู่นี้เลิศอยู่เด้อ
อันนี้เท่าไหร่คะ
ว้า
อ๋อของรุ่นสามคู่ร้อยเหรอ
สามคู่ร้อย
ฝั่งนี้
รีบรีบรีบกลับด้านเลย สามคู่ร้อย รองเท้าร้านเมื่อกี้ยังไม่ถูกชะตาเท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่ามาเจอนี่ ปัญหาคือ ตอนนี้เราเหลือเงินอยู่เท่าไหร่นะ แล้วก็สิบเหรอ ถูกต้องร้อยเก้าสิบ ตรงนี้รองเท้ามันร้อยห้าสิบ เราจะเหลือสี่สิบบาท ซึ่งมันก็จะต้องเสื้อยี่สิบ กระเป๋ายี่สิบ ได้อยู่ปะ ลองดูเราลองดูกัน ใช้ใช้เงินแบบคุ้มมากอะคือไม่ให้สามร้อยก็คือได้สามร้อยใช้หมดไม่มีทอนใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคู่นี้ เล็กใส่ไม่ได้อ่ะคู่นี้น่ารักอ่ะ รองเท้า เป็นรีบอกนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูที่บ้านว่าได้อะไรบ้าง กระเป๋า ร้านนี้ร้อยหนึ่งเลยอะ
ชุดนี้ไง
ใส่ไปไหนวะ นู้นก็ร้านร้านหมวก แต่เราได้หมวกแล้ว เราเหลือแค่สี่สิบบาทด้วยอย่าเดินมากเฮ้ยต้องไปทางไหนอะมันใหญ่มากสองฝั่งถนนซึ่งฝั่งหนึ่งก็คือที่ผืนหนึ่งอะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือที่ผืนหนึ่งอะมีประมาณยี่สิบซอยได้ป่าวะยี่สิบซอยเออเกินแล้วใหญ่ใหญ่ใหญ่เวอร์ใหญ่ไม่รู้ใหญ่ไปไหนเราก็เลยน่าจะต้องมี อี พี ต่อไปแน่นอนเพราะว่ามันใหญ่จริงๆต่อไปเราไปดูเสื้อกับกระเป๋าอย่างละยี่สิบเท่านั้นยี่สิบบาทเท่านั้นทุกคนจะได้หรือเปล่ากระเป๋าตรงนี้เท่าไหร่วะในในกองเท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบบาทจ้า
โอเค
ห้าสิบบาท
ไม่พอตอนนี้เวลาผ่านมาประมาณ หนึ่งพัน ชั่วโมงกางเกงในปะ เนี่ยกลับกลับกลับ มีทุกอย่างจริงทุกคนเจอเสื้อสิบบาทเราจะต้องหาเสื้อในร้านสิบบาทให้ได้เพราะว่าตอนนี้เราเหลือแค่สี่สิบกระเป๋าอีกเหลือกระเป๋าไว้สักสามสิบก็น่าจะโอเคให้ให้เหลือสักสิบบาทกลับบ้านมั้งเออไว้กินน้ำเหอะสิบบาทอ่ะภารกิจตามหาเสื้อสิบบาทเริ่ม เจอแล้วทุกคนสิบบาทได้อยู่นะใส่เล่นๆมันก็จะกลายเป็นฟ้าแดงเหลืองว่ะพ่อค้าหายไปแล้วพ่อค้าคะ
ครับตัวเดียวเหรอคะ
ตัวเดียวครับ
โอ้นึกว่าจะไลฟ์นานๆหน่อยเดี๋ยวเรียกลูกค้าให้พี่หน่อย
ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ค่ะ
ไม่ใส่ถุงไม่ได้นะเดี๋ยวลูกหลงนะ
แหมคนละถุง
คนละถุงเหรอ
คนละถุงโอเคบายเหลือสามสิบบาทซื้อกระเป๋าเต็มไปหมดเลยเด้อจากสามร้อยบาทเมื่อชั่วโมงที่แล้วเหลือสามสิบบาทในทันทีเลยอะเอาล่ะมาดูกันนะคะทุกคนคุณผู้ชมว่ากระเป๋าสามสิบบาทจะสำเร็จหรือไม่ติดตามตอนต่อไปค่ะไม่ใช่ตอนนี้แหละไปผ่านมาหลายชั่วโมงแต่กระเป๋าอะคือปัญหาทุกคนกระเป๋าสามสิบบาทหายากมากเราต้องตามหากระเป๋าในกองไป กระเป๋าในกองตรงนี้นี่หมดสิทธิ์เลยนะทุกคนเพราะว่าสามสิบบาทซื้อไม่ได้ทุกโลกนะถ่ายจนกล้องแบตหมดบ้าบอคิดดูทุกคนว่าเราอยู่ที่นี่นานแค่ไหนกระเป๋าที่เราต้องการต้องเป็นแนวคาดอกเว้ยเพราะว่าชุดเรา street ไปแล้วอะมันก็ต้องคาดอกแล้วป้าแต่หาไม่เจอเลยอะหายากมากถ้าเกิดเราไม่ได้กระเป๋านี่ mission เราจะ fail ป่าวะไม่ fail หรอทุกคนถ้าไม่ได้กระเป๋าได้ไหมพิมพ์ไว้หน่อยนะว่าถ้าไม่ได้กระเป๋าได้หรือเปล่า ห้าสิบไม่ได้มีสามสิบตอนนี้มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เหมือนกันหรือวะไปดิไปดิ
เป๋า
เจอกระเป๋าในกองอีกแล้วทุกคน แต่มันเลอะไงมึงอันนี้หลังจากเราเลือกกันมาเป็นเวลากว่าสามชั่วโมง เจออันนี้ใบนี้จ่ายเงินเวลาประมาณสิบเอ็ดครึ่ง เขาก็เริ่มจะเก็บกันแล้วเพราะว่าปิดตลาดปิดตอนเที่ยงกว่าๆประมาณนั้นแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับการช้อปปิ้งเดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านกันว่าแต่งตัวออกมามันจะเกาหลีหรือไม่ ฟึบกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ กับยรรยง เดอะซีรีส์วันนี้ตอนเสื้อผ้าเกาหลีทั้งตัวในสามร้อยบาทและใช่เราหมดทั้งสามร้อยเลย ไม่เหลือสักสิบบาทเลย มาดูกันว่าได้อะไรกันมาบ้างนะคะอย่างแรกเริ่มจากข้างบนไปข้างล่างแล้วกันหมวกทะแดนนี่คือหมวกเขาเรียกหมวกแก๊ปใช่ไหมมีเลขเก้าสิบสี่อยู่ด้วยอันนี้ราคายี่สิบบาทเท่านั้นพี่น้องให้ตายเหอะมันสวยนะอ๋อแบรนด์เป็นแบรนด์อะไรนะมันเขียนแค่ว่า Sport Girl Sport Girl you know made in China น่าจะไม่มียี่ห้อหรือเปล่าไม่แน่ใจเอาล่ะต่อมาทุกคนเอาเสื้อข้างในก่อนแล้วกันนะ อันต่อมาเสื้อทะเดนเป็นเสื้อสีเหลืองนะคะเสื้อยืดก็ตัวเล็กๆแหละล็อกซี่เหรอเสื้อของล็อกซี่นะคะทุกคนอันนี้ราคาสิบบาทชึงชึงประมูลกันเข้ามานะคะพี่น้องสิบ ยี่สิบเอามาให้หมดเลยวางไว้ก่อนห้าบาทสิบบาทก็ได้ต่อไปเสื้อคลุมทะเดนเป็นเสื้อคลุมสีฟ้าของเดฟิเดฟิหรือเปล่าก็ไม่รู้สิบบาทเท่านั้นถูกไหมล่ะทุกคนมีที่ไหนหาไม่ได้หรอกพอซื้อมาแล้วจะหาได้ยังไงต่อไปมาที่กางเกงกันบ้างทะเดนกางเกงวอร์มยาวสีแดงนะคะอันนี้ถือว่าแพงไหมตอนแรกนึกว่าไม่แพงแต่พอกลับบ้านมาแม่บอกว่าซื้อมาตั้งแปดสิบเลยเหรอแพงเฉยสรุปอันนี้แปดสิบถือว่าราคาสูงในระดับตลาดมือสองที่เราไปซื้อนะจริงๆมันก็ควรจะสิบ ยี่สิบ สามสิบอะไรเงี้ยแต่แปดสิบด้วยความที่มันมีซิปนี่ก็เลยตัดสินใจซื้อมาเพราะมันเท่อะน้องๆกิ้ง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 ต่อไปกระเป๋าทะแดนมันเขียนว่าไทเกอร์ไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้อหรือเป็นสำนักลำไทเก๊กอะไรสักอย่างหรือเปล่าก็เป็นกระเป๋าสะพายอาจจะสะพายข้างก็ได้หรือว่าคาดอย่างนี้ก็ได้ขนาดใหญ่อยู่ใส่ของได้เยอะอยู่อันนี้ก็ใส่ของไปแล้วเพื่อให้ทรงมันสวยนะคะได้อยู่อันนี้มาในราคาสามสิบบาทเท่านั้นอันสุดท้ายของเรารองเท้า รีบ็อกสีขาวดำแล้วก็ออกสีเขียวขี้ม้าอันนี้มาในราคาแพงที่สุดในเซ็ตของเรานั่นคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบอกก่อนว่ารองเท้ามีหลายหลายราคาตั้งแต่ราคาห้าสิบ สามคู่ร้อยหรือว่าไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยอะไรประมาณนี้มีจริงๆมีราคาแพงกว่านี้ก็จะเป็นรองเท้าบูทอันนี้ถือว่าใส่สบายเลือกมาเพราะว่ามันนุ่มดีนะคะถ้าเราไปเลือกที่ราคาถูกอ่ะมันก็จะค่อนข้างเก่ามากๆและรองเท้าเราควรที่จะเลือกที่ไม่เก่ามากสำหรับมือสองนะเพราะว่าในเรื่องของความปลอดภัยบางทีเราใส่อาจจะลื่นหรือว่าไม่ไม่กระชับเท้าอะไรประมาณนั้นนะคะของมือสองก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะประหยัดเงินนะคะเพราะเราอาจจะได้ของแบรนด์ในราคาที่ถูกลงถ้าเราไม่สนใจเรื่องว่าจะมีกุ๊กกุ๊กกูตามมาหรือเปล่า ไม่มีหรอกล้อเล่นนะคะมันจะไปใครเขาจะตามมากับรองเท้ากับเสื้อผ้าไม่มียกเว้นเฟอร์นิเจอร์ หยอกค่ะเอาล่ะเดี๋ยวจะลองมาใส่เซ็ตยรรยงในเกาหลีกับราคาสามร้อยบาทวันนี้ลองมาดูกันว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงจะเกาหลีหรือเปล่าหรือว่าจะออกมาเป็นไฟแดง <laughs> ลองดูค่ะ และนี่ก็คือ สามร้อย บาทกับยรรยง เดอะซีรีส์ของเราในวันนี้สำหรับเสื้อผ้าในเซตนี้อาจจะ colorful ไปหน่อย มันอาจจะต้องเอาไป match กับชุดอื่นๆอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าถ้า match กันเองอย่างเงี้ยคือไฟแดงก็ไม่สู้เด้อเพื่อนๆคิดยังไงกับของมือสองนะคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างอยากรู้เหมือนกันว่ามีทัศนคติยังไงกับของมือสองเห็นด้วยไหมหรือว่าไม่กล้าใส่หรืออะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์บอกกันไว้เลยนะคะคลิปหน้านะคะมาดูว่ายรรยง เดอะซีรีส์ของเราจะไปในธีมไหนราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะเพราะว่าเราเดินยังไม่ถึงครึ่งตลาดด้วยซ้ำมาทุกคนคือของมันเยอะมากเยอะแบบวันนึงไม่พอจริงๆอะเดินเอาจริงๆก็จะต้องไปอีกเรื่อยๆแน่นอนนะคะอยากได้ธีมอะไรนะคอมเมนต์บอกไว้ด้วยเลยแล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย